สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดลองให้ตัว Google Doc นะครับ พิมพ์ข้อความนะครับตามที่เราพูดนะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่ทำหน้าที่การจดการประชุมนะครับซึ่งบางทีเนี่ย เราจดการประชุมเนี่ยเขาพูดเร็วพูดหลายคนเนี่ยเราก็จดไม่ทันใช่ไหมครับถ้าเราให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมัน แปลงเสียงเนี่ยเป็น ตัวอักษรให้เลยนะครับมันก็จะสะดวกกับผู้ที่จดประชุมหรือฝ่ายเลขามากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย Google Doc เนี่ยก็สามารถทำได้ โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินซื้ออะไรนะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรด้วยนะครับซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันมีด้วยกันง่ายๆอยู่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่ google.com ก่อนนะครับพอเข้ามาที่ google.com แล้วนะครับแล้วก็ มาที่ จุดๆตรงนี้นะครับเลือกแอปนะครับ แล้วก็มาที่ Drive นะครับกดที่ Drive มาเลย นะ พอมาที่ Drive แล้วเนี่ยเราก็อาจจะสร้างโฟลเดอร์อะไรไว้ก็ได้นะครับหรือจะไม่สร้างก็ได้นะครับของผมนี่จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ทดสอบพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็กด Google Doc ตรงนี้นะครับ พอกด Google Doc แล้วนี่นะครับตัว Google Drive มันก็จะสร้างเอกสาร Google Doc เข้ามาให้นะครับ เราก็ ให้ไปที่ Tool นะครับไปที่ Tool พอไปที่ Tool เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือก voice typing นะครับ ตัว voice typing เนี่ยมันก็จะ มี pop up ขึ้นมานะครับแล้วก็มีช่องที่เขียนภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เราต้องเลือกภาษาให้ถูกต้องนะครับถ้าเกิดสมมุติเราเลือกภาษาไม่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะพิมพ์ออกมาผิดพลาดนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วผมจะลองพูดภาษาไทยดูนะครับว่าจะพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับตัวคำพูดเนี่ยมันจะออกมาไม่ถูกต้องนะครับ เราก็กด stop ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ก็เลื่อนลงมา ด้านล่างนะครับจะอยู่ล่างๆนิดนึง ภาษาไทย เจอแล้วครับภาษาไทยนะครับ พอกดเลือกเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเราก็มากดที่ปุ่มไมค์ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะทำการแปลงเสียงเป็น ตัวอักษรให้ทันทีเลยนะครับเรามาลองกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดลองแปลงเสียงเป็นตัวอักษรกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ พิมพ์ได้ถูกต้องนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเลือก เป็นภาษาไทยเนี่ย แล้วเราลอง กด แปลงเสียงเป็นตัวอักษรดูนะครับ แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดูว่ามันจะสามารถจับภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ Good morning everyone. My name is MooAuanTech. นะครับ ก็ อาจจะแปลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ อาจจะแปลง เสียงเป็นตัวอักษรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราพูดเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะจับผิดเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นภาษาไทยไว้ดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับ ข้อจำกัดของตัว เครื่องมือตัวนี้นะครับ ในการแปลง เสียงเป็นตัวอักษรเนี่ยก็มีข้อหนึ่งก็คือว่ามันสามารถทำงานกับ web-browser ที่เป็น Chrome เท่านั้นนะครับ เป็น Google Chrome นะครับเบราว์เซอร์อันนี้เป็น Google Chrome นะครับ ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนเป็น ตัว Firefox นะครับ อันนี้จะเป็น Firefox นะครับ เป็น Firefox นะครับ แล้วผมลองสร้าง Google Doc ดูนะครับ แล้วก็มาที่ Tool นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเมนู voice typing นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ web-browser อันอื่นที่ไม่ใช่ Google Chrome นะครับ อย่างเช่น Firefox ก็จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะกับ Google Chrome เท่านั้นนะครับ Google Chrome ก็คืออันนี้นะครับ Google Chrome นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ